คะเพิ่งได้รับรางวัล
อ๋อ วันนี้แหละครับก็ ดีใจมากๆครับนี่ได้ถ้วยมาด้วยแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่มาได้มาร่วมงานวันนี้ครับแล้วก็ได้รับรางวัลด้วย จริงๆวันนี้ก็ได้ทั้งหมด เอ่อพวกเรามาได้ทั้งหมดสามรางวัลครับมีรางวัลนี้คู่จิ้นคู่จิ้นดีเด่นครับ ก็วันนี้เฮียไม่ได้มาด้วยครับเฮียติดธุระจริงๆเฮียก็ฝากมาขอบคุณด้วยครับอ่ะอันนี้ได้ยินไหมครับ ได้ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ ก็เฮียไม่ได้เฮียไม่ได้มาครับเฮียฝากขอบคุณด้วยครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนะครับ เป็นรางวัล นักแสดงนักแสดงวายหน้าใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลที่ผมได้รับครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งเป็นของพี่ออฟครับ เป็นรางวัลผู้จัดผู้จัดซีรีส์วายดีเด่นครับ ก็ยินดีกับพี่ออฟด้วยครับ
เรียกได้ว่าการได้รางวัลอันนี้เป็นรางวัล แรกของเราเลยหรือเปล่าใช่ไหม
รางวัลแรกเหรอครับ
ใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นรางวัลรางวัลแรกๆครับใช่
อ่ะมันทำให้เราต้องแบบพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อ๋อแน่นอนครับก็พัฒนาพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
และอยากจะขอบคุณใครไหมคะ
อยากขอบจริงๆอยากขอบคุณทุกๆทุกๆทุกๆคนเลยครับทั้งงานด้วยครับทางมณีเมขลาครับที่ให้รางวัลนี้กับผมครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยครับขอบคุณที่เล็ง เล็งเอ่อเล็งเห็นผมนะครับแล้วก็ขอบคุณเฮียด้วยถ้าไม่มีเฮียก็ไม่คงไม่ได้รางวัลคู่จิ้นมาครับจริงๆก็ไม่ได้อยากเรียกว่าเป็นคู่จิ้นหรอกครับอยากเรียกว่าเป็นเอ่อเป็น partner มากกว่าครับเป็น partner ในการ ในการในการทำงานครับแล้วก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับก็ถ้าไม่มีแฟนคลับก็ ถ้ามีแฟนคลับโหวตให้ก็คงไม่ได้เหมือนกันครับก็รักทุกคนมากๆเลยทั้งซนซนนานานุแล้วก็หมีซันชายด้วย
แล้วตอนนี้ ผลงานของเราเนี่ยจะมีอะไรให้แฟนๆได้ตามบ้าง
อะไรนะครับ
ผลงานค่ะผลงาน
ผลงานเหรอครับอ๋อเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้จริงๆอยากขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่เอ็นดูผมแล้วก็เฮียมาตลอดเลยขอบคุณนะครับ ส่วนผลงานก็ วันเร็วๆวันนี้นะครับก็เพิ่งเปิดบัตรของเฮียไปงานงานแฟนมีตคอนเสิร์ตวันเกิดของเฮียครับก็วันที่สิบกันยาครับวันนี้ก็บัตร on-site หมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่บัตร live streaming ครับก็อยากให้ทุกคนไปดูกันด้วยนะครับเพราะว่าเฮียก็เต็มที่มากๆเลยตอนนี้เฮียเขาซุ่มซ้อมอยู่ทุกวันเลยครับอยากให้เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยครับแล้วก็มีเอ่อนิ่งเฮียภาคพิเศษครับที่กำลังจะใกล้จะใกล้เริ่มใกล้จะเริ่มถ่ายแล้วครับก็อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งหนูเกื้อกับเฮียเหลียนไปไหนนะครับเดี๋ยวก็ใกล้จะกลับมาแล้วครับส่วนเอ่อซีรีส์ ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับที่ติดต่อมาให้ผมไปเล่นเป็นซีรีส์นอกค่ายครับก็เอ่อคาดว่าจะมีการแถลงการประมาณแถลงข่าวประมาณช่วงตุลาครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับแล้วก็ได้ข่าวว่าติวเตอร์ติวเตอร์ก็จะได้มาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันเหมือนกันครับ
ค่ะพูดถึงภาคพิเศษหน่อยเราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วว่า
ภาคพิเศษเหรอครับภาคพิเศษตอนนี้ก็ กำลังเคาะบทอยู่ครับ ใช่
แล้วเราต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มไหมมันจะมีพัฒนาการของตัวละครเพิ่มขึ้นไหมคะ
อืม ก็เดี๋ยวใกล้ๆนี้เร็วๆนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปด้วยครับก็เดี๋ยวจะไปเวิร์กช็อปกับเฮียแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวต้องเหมือนต้องรื้อฟื้นเอ่อหนูเกื้อกับหนูเกื้อขึ้นมาด้วยครับเพราะว่าก็ห่างหายไปกับหนูเกื้อแล้วก็ไอ้เกื้อนานมากๆแล้วครับ
ทางฝากสุดท้ายให้นิวฝากผลงานแล้วก็ ฝากขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนเรา
ฝากถึงงานฝากถึงงานเหรอครับ
ฝากผลงานของตัวเองแล้วก็
อ๋อ
แฟนๆได้เลย
เมื่อกี้ฝากไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ฝากอีกรอบนึงนะครับฝากพวกเราชาวดูมันดิด้วยครับทุกคนเลยไม่ใช่แค่ผมนะครับแล้วก็ฝากนิ่งเฮียภาคพิเศษครับแล้วก็ซีรีส์ซีรีส์ที่ผมจะไปเล่นข้างนอกค่ายด้วยครับฝากด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยครับที่อยู่ด้วยกันกับผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับทั้งซนๆทั้งนานานุทุกคนแล้วก็น้องมิซันชายด้วยครับที่คอย support ผมนะครับแล้วก็คอย มีโปรเจกต์ให้ผมตลอดเรื่อยๆเลยครับก็อยากบอกว่า รักทุกคนมากๆเลยครับ ทุกคนก็รักผมเหมือนกันใช่ไหม ทุกคนต้องอยู่กับผมไปนานๆนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณ